แม่ มะนาว มะนาวนี่
ดำ 236จาก240รอ
ตรงนี้มัน
ดำ 240จาก 244 รอ
ตอนนี้คนที่ผ่อนผันนะครับจับก่อน และตามด้วยตำบลท่าก้อนตำบลพลงามตำบลวาใหญ่ แล้วก็ตำบลนาฮีครับน่าจะประมาณนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ฐานบกผัดหนึ่ง กรม18 บกผัดหนึ่งช่วงกรม18
ความดีใจ ใบแรกทุกคน
244 จาก
เหลือ 35ใบครับทุกคน
263รอ
เหลือ35ใบ
ฐานบกผัดหนึ่ง
โอ้
ที่กรม18 ทหารบกผัดหนึ่งส่งช่วง
5คน2ใบครับเหลือ34ใบครับทุกคน เหลือ34ใบ
263จาก
เหลือ 34ใบครับจับ5คนแล้วทุกคนโอ้จับ4คน4คน2ใบ
264รอ
คนที่5ครับ
ดำ ดำ
คุณมาได้เหรอ
264จาก265รอ
รู้สึกว่ามื้อนี้มีบุญกว่าเมื่อวานเนี่ย
ดำ ดำ265 จาก 266 รอ
ใบแดงไป2ใบแล้วทุกคนเหลือ34ใบ มื้อนี้ประมาณ1ต่อ 3.7 นะครับ1ต่อ4คน แดง
อากาศผัดสอง
<laughs> สถานการณ์2ตอนนี้แดงเหลือ33ใบครับแดงมี36ใบไปแล้ว3ใบเหลือ33ใบครับ
266จาก269รอ
ก็บอก โอเคโอเค ไอ้เต้ยไอ้เต้ย <laughs> ไอ้เต้ยไหน
ดำ
ดำ219จับ270รอ
ดำ
ดำ270จับ149รอ
ที่ไหนครับอากาศอำนวยครับพลทหารเต้ย <laughs> หมู่ได้แล้ววะหมู่ได้แล้วเนาะ
ดำ
ดำ
ตอนนี้ใบแดงไป3ใบแล้วครับเหลือ33ใบทุกคน
149จับ151รอ
เมื่อวานนี้มันลุ้นบ่ได้หลายเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วเขานับใบแดง มันก็เลยบ่ได้ลุ้นเนี่ยทุกคน
ฐานบกผลัดสอง ส่งช่วยกรม18
ทหารบกผลัดที่ 2 ตอนนี้เหลือ 32ใบทุกคน
ทหารบกผลัดที่ 2 ส่งช่วยกรม 18
เหลือ32ใบครับตำบลไหนครับแอดตอนนี้เป็นคนที่ สละสิทธิ์ผ่อนผันครับจับก่อน
151จับ 152 รอ
สละสิทธิ์ผ่อนผัน คนที่สละสิทธิ์ผ่อนผันจับก่อนสาวัตยังไม่จับครับต่อไปก็จะเป็นตำบลท่าก้อนครับหลังจากนี้จะเป็นตำบลท่าก้อนแล้วก็ตำบลโพนงาม
สถานการณ์ผลัดหนึ่ง
ไปแล้วครับ
ส่งช่วยกองทัพภาคสอง
4ใบแล้วครับทุกคน
ทหารอากาศผลัดหนึ่งส่งช่วยภาคที่2
5ใบ5ใบใช่ไหมเหลือ31ใบ
152จับ156รอ
นี่ไฮไลท์ครับ ถือแก้วน้ำมาด้วย ถือเกสอะไรมาด้วย
<laughs>
มาดูกัน
ยังรอ
ดำ
โอ้ย <laughs> โม่โอ้ยเลยนะตำบลไหนแล้วตอนนี้กำลัง
ดำ
คนที่สละสิทธิ์ผ่อนผันอยู่ครับ
156 จับ 160 รอ
ต่อไปก็จะเป็นตำบลท่าก้อนนะครับทุกคน บ้านนาหวายตำบลไหนตำบลท่าก้อนเดี๋ยวน่า จะท่าก้อนแล้วมั้ง
ดำ
ดำ160จับ161รอ
ฮ้อนหรือเปล่า อ๋อ
ดำ
ปล่อยฮ้อนสปอร์ตป่ะ
ดำ
กองเชียร์ <laughs>
161จับ 162 รอ
ลูกชายใบแดงแล้วจ้าบ้านไหนครับ ตำบลวาใหญ่ยังไม่จับครับ
ดำ
ดำ
ดำ162จับ163รอ
163นะครับ
มทบ21
ดำ ดำ
<laughs> เมื่อกี้นี่เวอร์ลม
163จับ164รอ
แม่นานแดน แต่มื้อนี้ผมมีคนใส่เสื้อแดงมาเลยอ่ะ
ฐานบกผัดสอง
อ๋อเนี่ย
ช่วยกบ11
ทหารบกผลัด2ทุกคนเหลือ30ใบครับ ตำบลโพนงามจับยังคะยังครับตำบลโพนงามยังไม่จับนะ
ทหารบกผลัดสองส่งช่วยกบ 2
ตอนนี้กำลังตำบลท่าก้อนอยู่ครับตำบลแรก เหลือ30ใบทุกคน
164จับ165รอ
ตอนนี้ตำบลท่าก้อนครับ
ฐานบกผัดสอง
ทหารบก
ช่วยกบ18
ทหารบกผลัดสองส่งช่วยกบ
เหลือ 29ใบทุกคน ตอนนี้ใบแดงเหลือ29ใบผมสปอยก่อนเลย <laughs> เมื่อวานนี้ลืมนับ เมื่อวานนี้ลืมนับมั่วขนาด เมื่อนี้เลยนับเลย
165 จับ 166 รอ
ว่า20คนสุดท้ายสิเหลือเท่าไหร่
ดำ
เนี่ยครับนาหวายกำลังจะจับครับ
ดำ
ใช่นาหวายหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าตำบลท่าก้อน
166จับ 168 รอ
คัดเลือกทหารอยู่ตำบลไหนคะอากาศอำนวยครับ แดงเหลืองกี่ใบคะตอนนี้แดงเหลือ29ใบครับ อันนี้นาหวายหรืออะไรหรือท่าก้อนผมก็ไม่แน่ใจ
ดำ
ตำบลท่าก้อน
ดำ
ถามหมอนี่ว่าตำบลท่าก้อนครับทุกคน
168จับ169รอ
แต่ว่าเสียงนี่คือเขาเจ้าบอกว่าตำบลไหนเป็นตำบลไหนเนาะ แต่พี่บอกเนาะ
อ่านชื่อพ่อมีกายมันอ่าน
ไม่รู้ว่าผมนับผิดนับถูกเลย
ดำ
ปาด
ดำ
วันนี้กองเชียร์โคตรเยอะทุกคน
169 จับ170รอ
กองเชียร์หลายแฮง
ดำ
ว่าทีมงานท่าก้อนอยู่ทางนู้น <laughs> เสียงมาจากทางนั้น
170 จาก 172รอ
ผ่านไปแล้ว15คนครับ ใบแดง7ใบ
ดำ ดำ
ลูกชายป่ะครับอ๋อล่ะ
172จาก173รอ ดำ
โอ้ใบแดงนานแท้
ดำ
<laughs> แดงนานแท้
173จาก175รอ
ผ่านไป26คนแล้วครับใบแดงไป9ใบ ป่ะถือว่าออกน้อยเนาะ ออกน้อยนะ
ออกน้อยออกน้อย
ใบแดง9 ใบโอ้
ดำ
ป้า
ดำ
แถวนี้น่าหวายวะเยอะอย่างเรื่องหลังเพื่อน
175จาก176รอ
แต่ละคนทุกคนขาสั่นดิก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 บ้านเฮาจับเราบอกว่ายังบ้านเฮา รอต่อตำบลนี้
ดำ
คนงามต่อตำบลท่าก้อน
ดำ176จาก177รอ
เท่าไหร่ละบัตร29 ใบ โอ้ยผมก็นับลงลงลืมลืม ใบแดง29ใบ
ฐานบกผลัดสอง ส่งถ้วยมทบ24
ใบแดงเหลือ28 ใบครับ
ทหารบกผลัดสองส่งถ้วยมทบ24
มันซูมมาได้ผมก็เลยบอรู้ว่าผู้ใดได้ทุกคน
177 จาก
ดูได้ประมาณนี้แหละ
180 รอ
ใบแดงไป8ใบแล้วครับใบแดง8ใบแล้ว ใช่ไหม ใบแดงไป9ใบแล้ว
ฐานบกผลัดสอง
ตอนนี้เหลือ 28 ใบ
ส่งถ้วยมทบ29
ตอนนี้เหลือใบแดง 27 ใบครับ
ทหารบกผลัดสองส่งถ้วยมทบ29
ป่าออก
ออกบ่อย
ตามหลังกันเลย
ออกบ่อยมาก
ใบแดงเหลือ27 ใบทุกคน
เอา
170จาก172รอ
มาดูแล้วครับ
บ้านวงจับแล้วบ่ยังครับยัง
170ครับ
ตำบลวาใหญ่อยู่เกือบสุดท้ายครับ ตำบลสุดท้ายคือตำบลนาฮีนะครับ ท่าก้อนพลงามวาใหญ่นาฮีครับ
ใส่ชุดดำจะโดนใบอะไรเนาะ
180จาก182รอ
เอา
ดำ
ดอนเมืองกำลังจับค่ะ
ดำ
บ้านบงจับแล้วบ่ยังเนาะบ้านไหนแล้วเนาะครับบ่รู้ครับแต่ว่าตำบลท่าก้อนครับ
182 จับ 183รอ
บ่รู้ว่าบ้านไหนนะผมบ่รู้เขตเรามีใบแดงกี่ใบใบแดง36ใบครับหลังจากที่คนสมัครแล้ว
ใช่
ตอนแรกมันเท่าไหร่สี่
ทั้งหมด 128 คนตอนนี้นะ
ตอนใบแดงตอนแรกมันเท่าไหร่50กว่าใบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนจับเบิร์ดเหลือ3คนสมัครเหลือ 3คนดีใจทุกคน
ทั้งหมดตำบล ส่งด้วย สนามโบกพักแจ้งตำบล
ตอนนี้เหลือ 26ใบครับใบแดง ผ่านไป31คน จับผ่านไป 31 คนเหลือใบแดง
183 จับ 185 รอ
26ใบ
ได้
ดำ ดำ185จับ187รอ
ตอนนี้มาจากโบวี่
ดำ
ดำโอ้
ดำ187จับ289รอ
บ่าวเสื้อเหลืองมาเดินกัน เออนานๆเห็นคนใส่เสื้อเหลืองมาจับ
ดำ ดำ
เดี๋ยวรอต่อ EP 2นะครับ
28